เช้าวันที่25ลุกขึ้นมาถ่ายปุ๊บมีมูกเลือดออกมา
เป็นเลือดสดๆฮะ
เยอะ
เยอะมาก
เจ็บไหมฮะ
เจ็บครับ
เจ็บด้วย
ครับ
ทราบสาเหตุไหมฮะ
ก็ตกใจครับ
อืม
ก็ไม่ทราบสาเหตุก็แต่ตกใจ
อ้าวแล้วทำไงต่อครับ
ครับผมแต่เช้าวันนั้นน่ะก็รีบไปทำงาน
อืม
ก็ยังต้องทนก่อน
ยังไม่ได้ไปหาหมอ
ยังไม่ได้ไปหาหมอครับคราวนี้ก็ รู้สึกว่าปวดทั้งวัน ต้องขับรถด้วยครับ
อืม
ครับผมก็เลย อีกวันหนึ่งก็ตัดสินใจลางาน
ครับ
ครับผมก็ไปหาหมอ ครับหมอก็บอกว่าเป็นริดสีดวง
เป็นริดสีดวงคือพฤติกรรมก่อนหน้านี้คุณเป็นคุณถ่ายยากไหม
ก็เป็นคนที่จะกั้นบ้างฮะ
อ่า
ครับผมเกี่ยวกับงานด้วย
มี อ่าฮะ
ครับ
มีสัญญาณก่อนหน้านั้น
งานจะเร่งรีบ
อืม
งานจะเร่งรีบแล้วก็ จะทำอะไรไวๆ
ครับ
ครับผมทานข้าวก็ทานไวเพราะว่ามีงานประชุมบ้างมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อพอทานอาหารตอนช่วงทานก็จะทานเร็วเคี้ยวไม่ละเอียด
ครับ เคี้ยวไม่ละเอียด
รีบทาน
แล้วก็กั้นถ่าย
อั้นอั้นการถ่าย
อั้น ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าบางทีลูกค้านัดแล้วกลัวไปไม่ทันก็
ครับ
จะต้องไปลูกค้าก่อน
อืมอืมห่วงงานมากกว่า
ครับ ครับใช่
<laughs> แล้วมาห่วงสุขภาพตอนไหนฮะพอเริ่มรู้ว่าเป็นละ
ครับ คราวนี้ไปพบแพทย์นะฮะแพทย์ก็ วินิจฉัยแล้วบอกว่าเป็นริดสีดวงเสร็จแล้วเขาก็ใช้อุปกรณ์
ครับ
ดันเข้าไปเขาบอกว่ามันม
อืม มีติ่งี
ติ่งเนื้อออกมาแล้ว
อ่า ฮะ
ครับแล้วก็เป็นแผล
ครับ
ครับผม หมอก็หยุดพัก2 วัน
อืม
แล้วก็ให้ยามาทานแล้วก็ยาเหน็บ
ครับ
ครับผมก็ใช้ยาหมอไป2 วัน อาการไม่ดีขึ้นมันก็ปวดทุกวัน
ปวด
ปวดมากครับ
ปวดปวดยังไงครับปวดปวดถ่ายหรือว่าจะปวด
โอ้ ปวดปวด ปวดก้นนะครับปวดก้น
ปวดบริเวณที่ ปวดที่บริเวณ ริดสีดวงนั่นเลย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็ที่ หมอให้หยุดพักเนี่ย ก็ทานยาแล้วก็นอนไม่ยุ่งกับใคร
อืมอืม
นอนปิดห้องนอน
ครับ
เพราะว่าไม่อยากคุยกับใครมันปวด ครับ
อ๋อ
อยู่ได้2 วันก็กลับไปหาหมอใหม่
ครับ
บอกว่า ยังไม่หายปวดแล้วก็อาการก็ไม่ดีขึ้น ครับ
ปวดรุนแรงเลยเหรอฮะ
รุนแรงมากครับ คราวนี้หมอก็ นัดผ่าตัด
ครับ
ครับผมก็บอกว่าให้ไปเตรียมตัว
อืมอืม
ให้ไปเตรียมตัว ผ่าตัด
อ่าฮะจะผ่าตัดริดสีดวง
ครับผม คราวนี้ผมเนี่ยกลัวการผ่าตัด
ครับ เสร็จแล้วไงหนีหมอเลย เจ็บก็ช่างมัน
จนทุกวันนี้ยังไม่ไปพบแพทย์อีกเลยครับ
โอ้โห เออแต่พฤติกรรมหรือว่าชีวิตประจำวันมันยังไงฮะ มันเจ็บปวดทรมานไหมหรือว่าถ่ายได้ไหมหรือว่าปกติแล้วเลยไม่ไป
อ๋อ คือ ที่หมอนัดผ่าตัดใช่ไหมครับ ผมก็เลยมีประสบการณ์ที่ว่าที่เรากลัวใช่ไหม
อืมอืม
แต่ว่าก็มีเคสที่เขาใช้บีมเนี่ย ครับ
อ๋อคุณมารู้ว่ามีคนที่มีประสบการณ์ใช้ผลิตภัณฑ์ของบิม
ใช้บีมแล้ว ได้ผล
อ่าฮะ
ครับ ก็เลยลองใช้
คุณดูจากไหนทราบจากไหนฮะ
ก็มาที่คุณตุ้ยนะคุณตุ้ยแนะนำ
อืมอืม แนะนำมา
ครับ
อ่าฮะ
เขาก็มีคนเราก็มาฟังเนี่ยแล้วก็มีคนเป็น
ครับ
ริดสีดวง
อืม
ก็คล้ายคล้ายๆเรา
ครับ
ก็เลยกินบิ
ครับ
มเขียว
ก่อนที่คุณปวดไม่ไปหาหมอนั้นกี่เดือนด้วยกันฮะ
อ๋อผมเป็นแล้วผมเป็นหนักเลยก็คือ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
คือปลายปีที่แล้วมาจนถึงเมื่อไหร่ฮะที่มารู้จักกับบิม
บิมเนี่ยรู้มาแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ทาน
อ่าฮะ
ครับยัง
ยังไม่ได้ทาน
ไม่ได้เป็นอะไร
อ๋อรู้มาก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับแต่ว่า ยังไม่ได้ประสบด้วยตัวเอง
อ่า
ครับผม พอหมอนัดผ่าตัดผมไม่ไปหาหมอ
อืม
แล้ว หมอที่ จัดยามาให้เนี่ยทั้งยาเหน็บยาอะไรเนี่ยผมก็ไม่ใช้
อืม อืม
ครับผมก็เลย ลองทานบิมดู
ครับ
ครับผมก็ทาน ก่อนอาหาร1 เม็ด
ก่อนอาหารหนึ่งเม็ด
3 เวลาแล้วก็ก่อนนอนอีก1 เม็ด
ก็สี่มื้อ
4 มื้อครับพอสัก 3-4 วันนะอาการปวดมันรู้สึกว่ามันหายไป
3-4 วันเท่านั้นเองเหรอฮะ
ครับผม
อาจารย์ทำไมมันออกฤทธิ์ได้ รวดเร็วอย่างนั้นครับ
TH1 T regulator สร้างแล้วก็ไป ลด TH2 อาการอักเสบลดลงอาการปวดก็หายเลย
อ๋ออ๋อ คือพูดง่ายๆร่างกายเราเมื่อสมดุลมันก็แข็งแรง
ครับ
ผมพูดถูกไหมฮะ
ครับ
เมื่อแข็งแรงมันความเจ็บป่วยอะไรทั้งหลายมันก็
ครับ
บรรเทา
ครับคืออาการอักเสบมันหายไปอ่ะมันก็ปวดเนาะมันก็ไม่ปวดแล้ว
อืม มันก็เหมือนกับคนร่างกายปกติ
ครับ
อ่าฮะ
ครับผม ก็หลังจากนั้นประมาณ 7 ถึง 10 วันนะฮะ
ครับ
เลือดมันก็หยุด ก็ไม่มีเลือดออกมาแล้ว
คือก่อนหน้านั้นเวลาถ่ายจะมี
จะกลัวการเข้าห้องน้ำมากเลย
ก็จะยิ่งไม่เข้าอีก
<laughs>
เออนะอ่าฮะอ่าฮะ
พอ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าถ้าเราเข้าเมื่อไหร่ มันก็จะมีเลือดไหลออกมา
ครับ
ครับผม
ก็เลยเก็บมันซะ ไม่เข้าดีกว่า
<laughs> ก็ถ้าทนไม่ไหวก็ต้องเข้า
อ่าฮะ
ครับก็ประมาณเนี่ย 7 ถึง 10 วันเนี่ยก็ไม่มีเลือด
เวลาถ่ายก็ไม่มีเลือดออกมาแล้ว
ครับ
อาการปวดล่ะ
อาการปวดเนี่ยมันหายไปตั้งแต่4 วันแรกแล้ว
4 วันแรกก็หายไปแล้ว
ครับ
โอ้ก็คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าอักเสบหายไปก็เลยไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการปวด
ครับใช่ครับ
แล้วหมอที่บอกว่าจะต้องผ่าตัดแล้วฮะ
ไม่ไปเลยครับ
ไม่กลัวแล้วเหรอตอนนี้ว่ารุนแรงหรือเปล่า
อ๋อ ก็ยังไม่ไปพบแพทย์อีกเลยครับ
ไม่แล้วคุณมั่นใจได้ยังไงอะว่าตอนแรกที่คุณหมอบอกว่าจะต้องผ่าตัดนี่มันต้องรุนแรงแล้วนะ
คือรุนแรงแต่ว่าผมกลัว
คือตัดสินใจแล้วยังไงถ้ารุนแรงให้ผ่าผมก็ไม่ผ่า
ไม่ผ่าครับ
โอ้โหใจเด็ดมากเลยฮะ
ครับ
ไม่กลัวเหรอครับว่าหลังจากนี้มันจะมีความรุนแรงอะไรที่สะสมอยู่
คือผมเนี่ยกลัวกลัว กลัวการผ่าตัดมากแม้แต่เข็มฉีดยาเนี่ย
ก็ไม่เอาเลย
ยังถ้าหมอไม่ฉีดยาเนี่ยจะดีที่สุดผมจะขอเลือก
เลือกวิธีไหนก็ได้
ทานยา ใช่ใช่ครับ
ไม่ฉีดยาไม่ผ่าตัด
ครับ ครับ
สุดท้ายบิมช่วยคุณได้
ใช่ครับ ก็
ตอนนี้ทานมานานแค่ไหนแล้วครับ
ผมที่รู้สึกว่าที่มันหายที่ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรนะฮะ
อืม
ที่หลังจาก ขวดแรก กระปุกแรกนะครับ
อืมอืม
พอกระปุกที่สองนี่ผม ก็ทานห่างๆหน่อย
ครับ
ก็คือวันละสองครั้ง
วันละสองครั้ง
เช้ากับก่อนนอน
เช้าก็ก่อนนอน
ครับแล้วจนมาถึงทุกวันนี้ก็ทาน บางวันก็เม็ดหนึ่งบางวันก็2 เม็ด
อ๋อ
ก็ทานมาเรื่อยๆนะฮะ
ถามจริงๆมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมเช่นทานน้ำมากขึ้นทานอาหารที่มีกากใยทำให้ถ่ายง่ายขึ้น
ไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะครับเพราะผมมันเป็น ชีวิตประจำวันที่ว่าผมจะต้อง
เคี้ยวก็ยังรวดเร็วอย่างนั้นเหมือนเดิม
ครับ
อั้นก็ยังอั้นเหมือนเดิม
ก็มันบางครั้งบางครั้ง
อืม
บางครั้งถ้ามีโปรแกรมอะไรแบบนี้ฮะถ้ามีโปรแกรมพบลูกค้าหรือว่ามีโปรแกรม
อือฮึ
ประชุมมีโปรแกรมอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ถ้าไปไม่ทันก็ต้องอั้นอะไรแบบนี้
อืมคือที่เรียนถามเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมก็เลยทำให้ริดสีดวงหายไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย
ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเลยครับใช้ชีวิตปกติ
อืมอาจารย์ครับจากการที่บิมสูตรสีเขียวเนี่ยออกฤทธิ์บางคนเร็วบ้างช้าบ้างเพราะอะไรฮะ
ผมว่าแน่นอนนะขึ้นอยู่พฤติกรรม แล้วก็อาหารที่กิน
ครับ
ครับอาหารที่กิน บางรายนี่อาจจะมีท้องผูกอยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะ
มันก็ยิ่งจะทำให้หายาก
ครับ
นะครับอย่างกรณีนี้ผมคิดว่าคงจะไม่มีเรื่องอาการท้องผูกใช่ไหม มีไหม
ไม่มีครับผม
เพราะฉะนั้นก็
ก็จะรวดเร็วขึ้น
สบาย ครับเมื่อท้องไม่ผูกเวลาขับถ่ายมันก็ไม่เสียดสีเยอะ
อืม
นะมันก็หายเร็วครับ
ก็คือจริงๆมันขึ้นอยู่กับต้นทุนนะต้นทุนของแต่ละคนนะฮะ
ครับ
คนที่เป็นรุนแรงแต่ถ้าร่างกายแข็งแรงเดิมอยู่แล้วก็อาจจะดีขึ้นเร็วขึ้น
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วอาหารถ้าหากว่ามันช่วยในการขับถ่ายกินอาหารกากใยเยอะ
ครับ
นะมันก็ไม่ทำให้เกิดการเสียดสีนะครับก็ถ่ายสุด
อืม ทุกวันนี้คุณภาพชีวิต
ดีขึ้นครับผม
อ่าฮะ
ขับรถก็ ไม่เสียวเหมือนแต่ก่อน
อืม
ครับ
ไม่ปวดไม่อะไรแล้วถ่ายไม่มีเลือดแล้ว
ใช่ครับ ไม่มีเลือดแล้วครับผม
ครับเอาล่ะขอบคุณมากเลยครับคุณจันทะครับ
ครับ